ตรงไหนอะ จัดไป เฮ้ยลงแล้วเหรอ ไกลนะ เอาว่ะ
ไปหาอะไรพอดี
โอ้ยสวัสดีอ่ะเยี่ยมเลย เฮ้ยมี โอ้ยมันไม่ได้ตามเรามาหรอกไป เงาเข้าบ้านโอ้ไม่ได้ เฮ้ยของผมของผมใต้เนี้ย ไอ้คิดผิดว่าเนี่ยมามาอะไรในนี้เนี่ย เฮ้ยออกมาได้
เอามา
เฮ้ย
ถ้าถูกนะ
ของผมครับของผม เฮ้ยใครยิงเพื่อนผมนี่ โน
Nope. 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 Nope.
เฮ้ยยิงระเบิดแม่แม่เนี่ยไม่โดน ไหนกันอยู่ไหน
Surprise, motherfucker.
อย่างนะ
ตกแท็ก
ทำไมอะ
อุ้ยโหลดเอา อุ้ยลงตรงนั้นเยอะฮะ เดือดแน่เลยมา เนี่ยดรอปตรงนั้นรัวๆมีสไนด์ด้วยมั้งนะ ไม่อยากยุ่งกับสไนเลย เฮ้ยหลัง หลังเราลงเฉย เฮ้ยบ้านนี้ลงเพียบเลยมาร์คตี้หลายตี้หลายตี้ เฮ้ยเราโดนแล้วเราโดนลุมแล้วถ้าลงอย่างเงี้ย โอ้โอ้โนโน เพื่อนโดนไหม มาครับเฮ้ย โอ้ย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 โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ด้วย เอาวะดวลกันมา อุ้ยตบมันร่วงเลยเหรอ โคตรโหด ทีมผมด้วยโหดจริงๆ กำลังสนับสนุนมาแล้วไปเอาโหลดเอาดีกว่าอยู่โน่น โอ้ยอยากเข้าไปเอาโหลดเอานั่นน่ะ ไปเลยดีกว่า อยากเข้าไปเอาเจ็บหนักกว่านี้ถ้าไปเอา โอ้
ทำไมอ่ะ
โอ้ โดนละ ใครมองหลังผมครับ ฮ่าฮ่า
อะไร ว่าอะไรนะ
มีคน
นั่นเลย
โอ้ย อยากได้โหลดเอาจังเลย
อะไร ส่งอะไร นั่นอะไร ไอจี ได้อะไร
ช่วยด้วยเฮล ขอบคุณครับ โอ้โอ้
อะไรนะ
โอ้ชิตโอ้ ไม่มีกระสุนอีกเยี่ยมเลย เอ็ม จี ตรงนี้ ไปเรากำลังจะแชมป์ลุยเลยเพื่อน เอา จะกดเปิดประตูเพื่อนเอาปืนนี่ เฮ้ยเดือดเกิน
อะไรอะ
โว้เข้าบ้านก่อน อุ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ